มาครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ อ่ากินมาม่าครับผมนี่ครับ เมนูมื้อนี้ก็มีมามีมาม่าครับผม มีหมูครับ นี่แหละครับ ธรรมดาครับหลังปีใหม่ ใส่เงินหลายแล้วก็มีไข่ครับหนึ่งฟอง มีหมูรอบจาน
ไข่แตกแล้วไข่แดง
แล้วก็มีผักกะหล่ำ กะหล่ำดอกเนี่ยเขาเอิ้นจักจักผักแกงล่ะแต่ว่ามันไม่ไม่ดอกเป็นผักกะหล่ำดอก
ไข่แดงแตกแล้ว
อืม นี่ครับผมโอ้ยพี่น้องข้าจะจกหั่นไข่แดงแตกครับกับบ่เป็นหยังแซ่บคือเก่า อืม เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งคำหนึ่ง ต้นเดือนหลังปีใหม่นะครับ การกินมาม่าบางทีล่ะ สุกว่าสิฮอดสิ้นเดือนสุกว่าเงินสิออกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเหี่ยลงข้างทาง สุกเงินสิออกมื้อนี้วันที่สี่ อีกยี่สิบหกมื้อครับเงินยังสิออกครับ นะครับก็กินมาม่าที่ละตามภาษา ผักกะหล่ำนี้ เพื่อนเขียวเอามาฝากนะครับอร่อยมากกรอบหวาน มาม่า ใส่หมูใส่ไข่ อืม ผักกะหล่ำนี่กรอบอีหลีเด้พี่น้อง แซ่บอีหลี หวาน กรอบ อร่อยมาก คนที่มาคิดกับเขานะ จะรู้ดีครับว่า สัดส่วนตรงไหนอร่อยไม่อร่อย ส่วนคนที่ไม่ทำกับข้าวจะไม่รู้ครับอันนี้ไม่ได้ว่าให้ให้คนที่ไม่ทำกับข้าวนะ พูดถึงพูดถึง พูดถึงนะครับ ส่วนคนที่ทำกับข้าวนี่จะรู้ดีเลยครับ ยอดผักอันนี้อร่อยแน่นอน แซ่บดีเลยพี่น้อง ผมกินเบิดเบิดไปเบิดหลายดอกอ่ะ หวาน เดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำส้มกันด้วยครับ โอ้ย มา อาหารต้นเดือนครับ ที่เป็นตะเผ็ดแท้แซ่บอยู่ว่ากินผู้เดียว อื้อหือ จากนาทีแล้วเนาะ